เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วหนึ่ง <laughs> ได้แล้ว เดี๋ยวมาแบ่งกันก่อนโอ้โห เดี๋ยวหยุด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  stop อ่ะโอเคโอเค โอเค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  เฮ้ย โอ้โห โอ้ ไม่ทันได้พูดพร่ำทำเพลงเลยน้องขามโอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตูมนี่อ่ะ อย่าไปกินเลยตรงพื้นลูกอร่อยไหมชิมก่อน อร่อยกินได้ กินได้กินได้ ได้กินได้ เอาเส้นอบแห้ง มันก็กินได้โอ้โห พี่ขำเย็นๆ พี่ FC นะคะซื้อขนมมาฝาก ไม่เหนื่อยเลยเมื่อกี้ตูม ยังไม่ทันได้อธิบายเลยโอ้โห แอปเปิลที่แม่ปอกมาให้ไว้อ่ะคิดดูแล้วกันปกติจะชอบแอปเปิลอ่ะ อันนี้มันเปิดโอ้โห อันนี้มากินแอปเปิลแม่ก่อนเลย
วันนี้เรามีของฝากจากพี่
แม่สับ
FC นะคะ
โอ้โห เลือกก่อนเลยอะ
มีพี่ๆมาเยี่ยมน้องขามน้องตูมมาพักที่รีสอร์ทแล้วก็มีของฝากมาเต็มไปหมดเลย
มาพักที่รีสอร์ทนะคะ มากินแอปเปิลคุณแม่ก่อนค่ะ
เอาเลือกเลยเนี่ยแล้วจะเอาอะไรดีเนี่ย
อย่าไปเลือกอีกอย่าเพิ่งเลือก
นะนู่น
นี่ นี่
สนใจของแม่ก่อนแม่อุตส่าห์ปอกตั้งแต่เมื่อวาน
แอปเปิล
เตรียม ไม่เอาไม่ชอบ
ถาม แอปเปิล
ชอบของพี่
ถามชอบแอปเปิล
FC พี่ FC จะกินของพี่ FC
ถามจำได้ไหมถามชอบแอปเปิล
พี่ FC เอามาฝาก
แอปเปิลของแม่เอาใหม่แอปเปิลแม่
แม่กินของพี่ FC ได้ไหม
เดี๋ยวแอปเปิลแม่ก่อนสักคำหนึ่ง
อะไรก็ได้สักคำเถอะ
เอาคำหนึ่งเอาคำหนึ่งก่อน
ส่วนจุมนั้นไปตามเก็บขนม
เออกินหน่อยฮูฮู
วิ
โอ้แกงทำ
แกงทำหล่น
หล่นเองเอา
แกงทำหล่นอันไหนของจุมจุมจุมไม่ค่อยชอบของมีประโยชน์ชอบของอ้วนๆโอ๊ย
เอาจุ่มกินหน่อย
แม่อร่อยแม่ไม่อร่อยเลยอ่ะ
แกงขาย <laughs> จุ่มกินหน่อยแอปเปิ้ล
ฝืน ฝืนน่ะฝืนน่ะแม่มันฝืน
พี่ขามโอ้
มันฝืนมันรู้สึกไม่โอเค
ยชื่นใจแล้ว เริ่มชื่นใจแล้ว
เลย
เจ้าชายผลไม้ของแม่เริ่มชื่นใจแล้วนะ โอเคยังไม่ได้ชิมสักคำแล้วจะบอกว่ามันไม่อร่อยไม่ได
จุมบอกว่าไปดีกว่า
้ จุ่มเข้าบ้านดีกว่าจุ่มร้อนละ
ชอบหนมอ่ะไม่ชอบของมีประโยชน์
ในที่สุดพี่ขาวก็กินแอปเปิ้ลแล้วนะคะ
กินอย่างเสียไม่ได้เดี๋ยวแม่จะไม่ให้กินนม
จุ่มมานี่มานี่มาทางนี้ รถเต็มเลยลูกมาทางนี้ มาเร็วมากินแอปเปิ้ลตรงนี้เร็ว โคตรเหนื่อยเลยเมื่อกี้เหมือนได้ออกกำลังกาย พี่ขามชอบแล้วนะ ตุ่มก็พยายามแล้ว <laughs> พยายาม
พยายามกินแล้วอ่ะมันไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่โอเคเลย
ไม่โอเคไม่เหมือนขนมเมื่อกี้เลยอ่ะ ขนมได้ไหมอ่ะ เอานมได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยอะขนมก็ขนม นะ
ช่วยน้อยของเรา
ปลาเช่นนะอร่อยอร่อย
เนี่ยของฝากจาก PFD
อ่ะมาขนมมาชี้โอ้โหเพียบเลยเสบียงเราเพียบเลยมากินอันนี้ดีกว่าอันที่ขามชอบไง
PFD
วันนั้นไป
จุมบอกว่าจุมชอบทุกอย่างเลยแม่
ขามชอบนมแพะไง
ขามชอบทุกอย่างเหมือนกันแหละ พี่เขารู้ใจขามอ่ะมีแต่ของโปรดปรานของขามแบบจุมเลยอ่ะ
นมแพะอัดเม็ดไง
นมแพะใช่ไหมไม่ใช่วิตามินเจริญอาหารใช่ไหมแม่
ไม่ได้พูดเรื่องวิตามินเมื่อเช้าก็กินไปคนละ2
ช่วงนี้จุมต้องงดวิตามินเจริญอาหาร
เม็ดอยู่
แม่เร็วๆแม่เร็วๆ
เขาบอกว่าเป็นวิตามินบำรุงขน
แต่ช่วยเจริญอาหารนิดนึง
ทำให้ขนนุ่มฟู น่ารักสุดๆเลยทำไมลูกน่ารักกันจังเลยนะ ชอบนมแพะอัดเม็ดนะคะ ก็ยังชอบเหมือนเดิม
ชอบปลื้มปิ่มมากเลยแม่มันแซ่บมันถูกใจอ่ะ
ถูกใจอ่ะ
มันถูกใจมันกินมาตั้งแต่เด็กอ่ะยังไงก็โปรดอยู่ตลอดเลยไม่มีเบื่อเลยยังไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยอยากจะงดเหมือนกันแหละ
โอ้ยอยากให้เห็นหน้าน้องตูมยังเลยดูซิ มัน enjoy eating อ่ะมัน
ให้เขาเห็น
enjoy eating อะดูสิ enjoy
จุง enjoy ทุกอย่างเลย
อือหือ
อยากจะพูด
นั่งแล้วค่ะเริ่มนั่งแล้วแม่จ๋าเร็วๆป้อนเร็วๆเนี่ย
เนี่ยขอบคุณ BFD นะฮะที่คิดถึงเราสองตัวนะ
นั่ง standby แล้ว
ที่รู้ใจเราอะมีแต่ของโปรดเราทั้งนั้นเลยมาเยี่ยมเราไม่พอซื้อของมาฝากเราอีก
ทำมาเยี่ยมด้วย ดีใจจุงเลย
ดีมาอีกนะฮะ ขามกับจูมชอบ
ใจเย็นๆนะเราจะกินแต่ขนมไม่ได้อะข้าวเรายังไม่กินเลย
ข้าวก็ช่างมันก่อนแม่กินเยอะแล้วกินทั้งวันแล้วเอาหนม
แม่ อืม อืม เบื่ออาหาร แห้งๆก็ซื้ออาหารเปียกมาให้กินแล้วนะ ยายเอาให้หรือยัง
ยายบอกกินทั้งวันไม่รู้จะทำยังไงละ ไม่อยากให้กินเลยดูจุ่มก่อน มีตัวอะไรเนี่ย
อ่า โอ้มีหลายอย่าง
หมีหรือหมู
โอ้โห
แต่ขึ้นมาแล้วไง
อันนี้ชอบมากเลย
ดูแผ่นหลังเราก่อน หาส่วนเว้าส่วนโค้งไม่เจอเลย โอ้นั่งไม่ได้ด้วย
อย่าว่า นี่ขน โอเคโอเคโอเคเอา
อ๋ออ้วนขนอ้วนขน
แม่ช้าอีกแล้วแม่ช้าอีกแล้วขามไม่ยอมเลยดูดินั่งขายละ
ขามใจเย็นลูกใจเย็นอายเขา อายเขา
อย่าโป่งสิลูก
ค่อยๆกินอายเขา
อย่าโป่งอย่าโป่ง
เรากินข้าวก็กินแล้วอะไรก็กินแล้วเราค่อยๆกินอายเขา
อืมมันไม่ใช่
มาดคุณชายมีไหม
ไม่มีแล้ว
ค่อยๆกินน่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ดูจิ
ภาพคุณชายมะขามไม่เหลือแล้ว
คุณชายขามน่ะเข้าใจเปล่าคุณชายขามอ่ะ ค่อยๆกินเนี่ย
พอแล้ว พอแล้วลูก
จะมากินแต่ขนมอย่างเดียวได้ไง
พอแล้วนะครับคนเก่ง น้องวี พอแล้วนะ พอแล้วคุณหล่อ อันนี้ปลาเส้นกินอีกคำสองคำแล้วก็พอ
บัง
โอ้โหมีแต่ของอร่อยเลย
ชอบปลาเช่นน่ะปวดปานปลาเช่นมากเลยอ่ะ
โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ต่อไปเราต้องขัดฟันต่อ
ไหนไหนเลือกหน่อยเลือกหน่อยเลือกหน่อย
ขัดฟันต่อเนาะขัดฟันต่อ
เลือกหน่อยให้เลือกหน่อย
เอาปากเหม็นแล้วเอาขัดฟันหน่อย
ไหนไหนไหนแม่เร็วๆไหนไหน
โอ้โหมันใหญ่มากเลยใช่ไหม
เอาทั้งอันเลย
ไปไป
ขัดมันทั้งคืนเลยวันเนี้ย
เอาไปขัดฟันพอจบ
เราจะจบเลยนะ
จบแล้วนะ จบวันนี้นะพอละ
จบจริงนะแม่โอเค
อืม
ไม่จุมไม่ค่อยเท่าไหร่แม่จุมยังไม่อยากขัดจุมอยากกินก่อน
อยากกินต่อ
กินแล้วค่อยมาจบทีหลังได้ไหมอ่ะ มันยังไม่อยากจะจบเท่าไหร่เลยอ่ะมีอีกไหมอ่ะ ถามพอแล้วใช่ไหมขัดฟันแล้วนะโอเคนะจบกันนะแต่สายตาจุมแบบว่า อีกสักหน่อยได้ไหมอาเช่นอีกสักหน่อยได้ไหม พอแล้วเหรอขัดฟันแล้วเหรอ
ขอบคุณนะคะมากมายเลย
ขอบคุณพี่ FC นะคะ
เอามาฝากเยอะแยะมากมายเลย
สำหรับของฝากเยอะแยะมากมายจุมกับขามถูกใจมากจะกินทุกอย่างให้หมดภายในวันนี้แหละ
แถมยังได้เผื่อแผ่ไปหาพี่เสือ
โอ้ใช่ใช่พี่เสือก
น้องปุ๊กปิ๊ก
พี่ๆน้องๆเราที่รีสอร์ทก็ได้กินไปด้วยเลยอ่ะ
ได้กันอิ่มหนำสำราญทุกตัว
โอเคนะ ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ เดี๋ยวแค่กินซะก่อน
โอ้ชอบมากเลยอ่ะชอบอ่ะ
โอเค บุ้ย